คุกกี้รสชะเอม หนึ่งในกองทัพแห่งความมืด สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง dyume นะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการเรื่องเล่าคุกกี้กับคุกกี้รสชะเอม คุกกี้รสชะเอมนะครับ ถูกเปิดตัวครั้งแรกในเกม Cookie Run Kingdom ตั้งแต่เปิดตัวเกมเลย และก็ถูกนำเข้ามาในเกม Cookie Run Oven Break เนี่ยใน patch ของมหกรรมดวงดาวแห่งความมืด คุกกี้ชะเอมเนี่ยรสชาติของคุกกี้ก็คือเป็นคุกกี้รสชะเอมนั่นแหละตามชื่อมันเลย บอกทำไมวะ และอีกอย่างคือเป็นคุกกี้ที่ชอบขี้งอนขี้อิจฉามากๆ ก็จะเห็นได้จากเวลาคุกกี้แม่มดของความมืดเนี่ยมีคุกกี้ตัวโปรดใหม่เนี่ยก็จะชอบไประบายในไดอารี่ของตัวเองว่าทำไมไม่ให้ฉันทำงานนี้บ้างแบบอยากเป็นตัวโปรดตัวเด่นของคุกกี้แม่มดของความมืดนั่นเอง รู้หรือเปล่าครับว่าตอนแรกเนี่ยคุกกี้รสชะเอมเนี่ยเป็นคุกกี้ที่นิสัยดี และเป็นคุกกี้ที่เป็นมิตรกับคนอื่นนะครับ แต่เพราะอะไรล่ะทำไมถึงเป็นคุกกี้ที่อยู่ในกองทัพแห่งความมืดได้ ก็เหตุก็เริ่มมาจากนะครับคุกในตอนเด็กเนี่ยคุกกี้ชะเอมเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะเป็นลูกศิษย์ของผู้วิเศษนะแต่ก็ไม่ได้รับการยอมรับจากใครนะครับคุกกี้ชะเอมเนี่ยก็เลยไปเรียนศาสตร์แห่งความมืดนะครับ ซึ่งเป็นการปลุกวิญญาณของผู้ที่ตายไปแล้วเนี่ยให้กลับมามีชีวิตในร่างของโครงกระดูกเยลลี่ชะเอม เหนียวหนึบหนับ ก็เป็นศาสตร์ที่น่ารักดีนะครับทุกคน และเขาเนี่ยก็ได้ทำแบบนี้ทุกวันทุกวันจนมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเขาได้ไปเห็นคุกกี้แม่มดของความมืดที่กำลังแสดงพลังอันแข็งแกร่งอยู่ เมื่อเขาเห็นเนี่ยเขาก็ไปคุกเข่าและสาบานว่าจะจงรักภักดีกับคุกกี้แม่มดของความมืดตลอดไป มาดูกันที่ skill กันบ้างนะครับ ซึ่ง skill เนี่ยก็จะมี สอง เกมนะครับ ก็เป็นเกมแรกก่อนนะครับ ก็เป็นเกม Cookie Run Kingdom นะครับ skill ก็คือเขาเนี่ยจะเรียกโครงกระดูกเยลลี่ชะเอมขึ้นมานะครับ ซึ่งสามารถเป็นแทงให้เราได้ด้วยนะครับ และก็สร้างความเสียหายกับศัตรูแทนเราได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ดีมากนะครับ มีทั้งสองอย่างคือป้องกันและสร้างความเสียหายโจมตีได้นะครับ ซึ่งตอนเปิดตัวเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่เทพมากๆ และติด meta ดีมากๆทุกคน จนถึงตอนนี้ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ และดีด้วย มาในส่วนของเกม CookieRun Oven Break บ้างนะครับ ก็ skill เนี่ยก็จะเป็นการเรียกโครงกระดูกชะเอมมาเหมือนกันนะครับ แต่การเรียกเนี่ยจะมีอยู่สามแบบในแต่ละรอบนะครับ แบบแรกก็จะเป็นโครงกระดูกเกลลี่โจมตีนะครับ มีหน้าที่ทำลายสิ่งกีดขวางที่อยู่ข้างหน้า แบบที่สองก็จะเป็นโครงกระดูกเยลลี่ระเบิด มีหน้าที่ระเบิดอย่างรุนแรง และเมื่อระเบิดเสร็จเนี่ยก็จะมีการผลิตเยลลี่กระดูกเพื่อเป็นคะแนน แบบที่สามนะคะก็จะเป็นโครงกระดูกเยลลี่น้ำยาเพิ่มพลัง มีหน้าที่โยนน้ำยาเพิ่มพลังให้กับผู้เล่นนะครับ ยิ่งเลเวลสูงเนี่ยเลือดก็จะเพิ่มมากขึ้นไปตามลำดับ ส่วนสัตว์เลี้ยงในเกมเนี่ยมีชื่อว่าแบทแคทนะครับ แสดงความสามารถก็คือจะปล่อยคลื่นเสียงออกไป และผลิตเยลลี่ชะเอมลูกกวาดขึ้นมาให้เราเก็บเป็นคะแนนครับ ในส่วนของแคนดี้วิเศษนะครับ ถ้าเราตีแคนดี้วิเศษแล้วเนี่ย ในระหว่างเล่นเกมจะมีวิญญาณร้ายปรากฏขึ้น คุกกี้ชะเอมจะต้องกระโดดสองสเต็ปเพื่อเก็บวิญญาณร้าย และเมื่อเก็บวิญญาณร้ายได้ครบจำนวนที่กำหนดเนี่ย ก็จะมีโครงกระดูกเยลลี่ชะเอมยักษ์ออกมาทำลายสิ่งกีดขวางและเคลียร์ทางให้เราครับ ต่อไปมาดูความสัมพันธ์ของคุกกี้ชะเอมที่มีต่อคุกกี้ตัวอื่นกันครับ คุกกี้แม่มดแห่งความมืด คุกกี้ให้ข้าจัดการทุกอย่างเลยก็ได้นะ มีความเชื่อมั่นนะครับ ก็หมายถึงว่าประจบเจ้านายนั่นเอง คุกกี้รสทับทิม ถึงทีของข้าแล้ว เป็นคู่แข่งนะครับ เพราะว่าคุกกี้รสทับทิมเนี่ย เป็นคุกกี้ตัวโปรดของคุกกี้แม่มดแห่งความมืดเลยนะครับ คุกกี้พ่อมด คุกกี้คุกกี้คอยดูแล้วกันว่าผลการแข่งครั้งนี้จะออกมาเป็นยังไง มีความหมั่นไส้นะครับ เพราะในเนื้อเรื่องเนี่ยก็น่าจะเป็นคุกกี้พ่อมดนี่แหละ ที่ไม่ยอมให้คุกกี้ชะเอมเนี่ยเรียนศาสตร์เวทมนต์นะครับ คุกกี้นักแปรธาตุ ข้าหรออย่าสงสัยข้าเลย มีความหมั่นไส้นะครับ คุกกี้รสแซนด์วิช คุกกี้คุกกี้ผู้ชนะได้ถูกกำหนดไว้อยู่แล้ว มีความหมั่นไส้อีกแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของมหกรรมดวงดาวแห่งความมืดนะครับ ที่คุกกี้หลายๆตัวเนี่ยได้มาวิ่งแข่งกันนะครับ รวมถึงคุกกี้แซนด์วิชด้วยนะครับ คุกกี้รสดาร์กช็อกโก้ เลิกทำอะไรลับหลังข้าได้แล้ว เป็นคู่แข่งนะครับ เพราะคุกกี้ดาร์กช็อกโก้เนี่ยชอบทำตัวเหมือนไม่ได้อยู่ฝ่ายความมืดเท่าไหร่ คุกกี้รสมะเฟือง คุกกี้ความลับของบ่อมิลกี้เวย์เป็นของข้า มีความหมั่นไส้นะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องราวในส่วนของมหกรรมดวงดาวแห่งความมืดนะครับ ที่คุกกี้แม่มดแห่งความมืดเนี่ยส่งแก๊งคุกกี้เนี่ยไปรวมความลับของบ่อมิลกี้เวย์นะครับ คุกกี้เชสช็อกโก้ ฉันไม่ชอบคุกกี้เด็ก มีความหมั่นไส้ครับ เด็กก็ไม่เว้นนะเนี่ย ก็ถึงจะเป็นคุกกี้เด็กนะครับ แต่ก็เป็นคุกกี้ที่อยู่ในขบวนการแห่งความมืดด้วยนะครับ และก็เป็นคุกกี้ที่แม่มดแห่งความมืดเนี่ยก็ชอบอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของคุกกี้รสชะเอมครับ ก็หลายๆเรื่องเนี่ยทุกคนอาจจะพอทราบดีอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมทำเพื่อเก็บเป็นความทรงจำของเกมต่อไปนะครับ